ดูจากใน YouTube เห็นว่าเขาใช้เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไรแดงอะไรไม่ค่อยมีผมก็เลยเปิดใจลองเอามาใช้ดูพอฉีดไป2 รอบอู้ใบมันออกดีผมก็เลยสั่งต่อไปอีก
ครับ ตอนแรกทุเรียนของพี่ก่อนสั่งซื้อแมกมากับลาวาทุเรียนของพี่มีอาการยังไงบ้างครับ
มันคล้ายๆใบเล็กใบหูคล้ายๆแบบเพลี้ยจักจั่นกินใบอ่ะ
เพลี้ยจักจั่นกินใบลักษณะใบมันเป็นยังไงบ้างครับ
เพลี้ยจักจั่น เป็นแค่หยิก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 
ใบหงิก
ใบหงิกหงิกใบหงิกหงิกแล้วก็พอฉีดไป2
โอ้ครับ
ครั้ง มันก็โอเคนะออกมาตามนี้
ตอนที่พี่ฉีด2 ครั้งนี้พี่เอาแมกมากับลาวาผสมอะไรบ้างฮะ
ผสมอาบาเมกตินแล้วก็
ผสมยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง
ครับ
กับน้ำส้มฟันไม้
อ๋อใส่น้ำส้มควันไม้ไปด้วยครับผม
<laughs> ผสมใส่น้ำส้มฟันไม้ไปด้วย
ครับ
แล้วก็มันก็ออกมาก็สวยดี
ครับหลังจากฉีดพี่สังเกตที่ใบทุเรียนของพี่เนี่ยประมาณกี่วันถึงมันมีการเปลี่ยนแปลงฮะ
ประมาณ 2 อาทิตย์
ประมาณ2 อาทิตย์
ประมาณ2 อาทิตย์มันจะแทงยอดออกมาใหม่
อ๋อ
แทงยอดพอแทงยอดออกมาใหม่เอ๊ะ อันนี้ก็อาทิตย์ที่2ผมก็มาดูอ้าวโอ้ทำไมใบมันสวยอย่างนี้
ครับ
เลยก็
ต่างจากครั้งก่อนใช้เนี่ยเยอะเลยใช่ไหมฮะ
เยอะ เยอะเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยจากใบจากที่เห็นนะธรรมดาใบไม่เคยตกถึงขนาดนี้ใบไม่เคยใหญ่ขนาดนี้เลยก็บางทีออกกันสั้นๆ
โอ้ ครับ
พออยากจะ หมดอ้าว แมลงกินอีก
ครับ
บางทีต้องฉีดยาทุกอาทิตย์แทบทุกอาทิตย์บางทีไปสวนผมก็ไปเคาะอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้เพลี้ยจักจั่นกระโดดเลย
อ๋อเหรอฮะ
เคาะแล้วก็ ลองตัดสินใจบางทียาท้องตลาดดื้อ
ตอนนี้กี่วันฉีดครั้งหนึ่ง
ผมตอนนี้ผมฉีดไป2 ครั้ง
ครับ
พอดีหมดพอดีเลยต้องสั่งซื้อใหม่เพราะผมเอาไปฉีดที่สวนใหญ่ที่เขาชะเมา
อ๋อฉีดไปครับ
ที่นู่น
อ๋อที่เขาชะเมาพี่ก็ใช้แมกมาลาวา
ใช้แมกมา
ด้วยทั้งหมดพี่ดูแลทุเรียนทั้งหมดกี่ต้นครับ
ประมาณ300
300 ต้น
ต้น
โอ้ที่เห็นตอนนี้ทุเรียนของพี่อายุกี่ปีแล้วครับ
300 ประมาณ6 ปี
6 ปี
ประมาณ6 ปี
โอ้
6ปี
อย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหมฮะอย่างนี้
ก็คิดว่าสมบูรณ์นั่นแหละเพราะว่าปีนี้ก็ถ้าใบดีทุกอย่างทุกอย่างมันก็ดี
คุณพี่ซื้อชุดของ 2,500 อันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะ
รอบที่สอง
ติดใจอะไรตรงไหนฮะมันเห็นผลยังไงครับ
ก็ติดใจที่ว่าใบมันออกสวยใบมันออกสวยมันก็คุ้มดีนะรู้สึกว่าแมลงก็ไม่มีเนี่ยถ้าสันเนี่ย
โอ้ครับ
ธรรมดานี่นะไม่ก็ไก่แจ้ไม่ก็เพลี้ยจักจั่น
ครับ
เต็มหมด สมัยก่อนมันจะเป็นก้านธูปเล็กๆคล้ายๆแบบใบหลุยๆๆก็เรียกอะไรใบไม่มีใบอ่ะ
โอ้มีก้านธูปด้วยเหรอฮะ อ๋อยอดเป็นก้านธูปเหลือแต่ก้าน
ประมาณนั้น เหลือแต่ก้าน
ตอนนี้ผมดูแล้วที่ยอด
ก็ไม่มีผมว่าน่า
เต็มนะ
ไม่มีอ่ะผมไม่มีเพราะยอดออกมา
ไม่มียอดที่เป็นก้านธูปไม่มี
ออกมาดี
เหมือนในโฆษณาไหมพี่
ก็
ใช้แล้ว
มันก็ดีอ่ะใบมันก็ดีใบมันออกมาขนาดนั้นธรรมดาใบทุเรียนนะมันจะไม่ใหญ่อย่างนี้หรอก
ครับอันนี้ของพี่ถือว่าใบหนาใบใหญ่ใบเขียวนะครับ
ใบก็ถือว่าใหญ่ ใบใหญ่ถ้าเกิดใบเงี้ยทำออกมาตรงหงิกแล้วถ้าเจอมีเพี้ยแล้ว
โอ้แต่ก่อนนี้ใบหงิกแล้ว
ใบหงิกแล้วออกมานี่ยังไม่ทันอะไรแล้วจึงมาเจอไก่ฟ้ามาใบหูเล็กใช้คู่นี้250ต่อน้ำ1,000 ลิตรแมกมาลาวาผมใช้แล้วดีเยี่ยม